14 มิถุนายน 64 นี้เจอการเปิดลงทะเบียน ฟังขั้นตอนใครมีสิทธิ์รับเงิน 3,000 บาทคนละครึ่งเฟส 3 สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 5 มิถุนายน 2564 ค่ะ และก็ทางช่องนะคะ มาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับการเพิ่มเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งไฟเขียวเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ในส่วนของโครงการนี้นะคะ ใครจะมีสิทธิ์รับเงินในส่วนตรงนี้บ้าง ขั้นตอนเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ ก็ติดมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 มาตรการที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบเพื่อจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รอบที่ 3 ของเดือนเมษายน 2564 โดยทางรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาคนละ 3,000 บาท ครอบคลุมทั้งหมด 31 ล้านคน วงเงินกว่า 93,000 ล้านบาท ขณะเดียวกันนะคะ มาตรการนี้จะช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดเล็กและขนาดกลาง ซึ่งจะเป็นประโยชน์จากการใช้จ่ายของประชาชนมากขึ้น ใครมีสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 บ้างนะคะ มาตรการคนละครึ่งเฟส 3 ที่จะมีผู้ได้สิทธิ์ถึง 31 ล้านคนนั้นแบ่งเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์มาตรการคนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 ไปแล้วจำนวน 15 ล้านคน ในกลุ่มนี้นะคะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ เพียงกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ และกลุ่มที่ 2 นั้นนะคะ คือกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิคนละครึ่งมาก่อนค่ะ กระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก 16 ล้านสิทธิเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปค่ะ โดยจะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะ ก็เตรียมตัวกันนะคะ วันที่ 14 เจอกันนะคะ เน็ตพร้อมมือถือพร้อมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ